สวัสดีครับในคลิปนี้ครับแนะนำระบบจัดการบริหารคลินิกแบบเล็กๆนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบตัวโค้ดนะครับอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมอยากจ้างเขียนโปรแกรมก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ตัวระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบบริหารจัดการคลินิกแบบเล็กๆนะครับโดยมีฟังก์ชันการใช้งาน อ่าไม่ได้มากมายครับเอาเป็นว่าพอใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าโอเคผมจะเข้าแอดมินก่อนนะครับ เข้าแอดมินเข้ามาครับจะเจอ dashboard นะครับอ่าจะเห็นข้อมูล อ่าข้อมูลทั่วๆไปครับไม่มีอะไรต่อมาครับมาจัดการผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็จะมีแอดมินกับหมอนะครับอย่างที่เห็นครับมีแอดมินแล้วก็มีหมอ นะครับที่เป็นแพทย์นะครับ ต่อมาจัดการคนไข้ครับ ก็มาเพิ่มตัวคนไข้นะครับตรงนี้ นัดหมายนะครับ เวชระเบียนนะครับแล้วก็ตัวรายงานนะครับ อ่าเดี๋ยวดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับต่อมาเนี่ย แอดมินนะครับหรือว่าหน้า front เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมาเพิ่มคนไข้นะครับถ้ายังไม่มีคนไข้ใหม่นะครับ อ่าถ้ายังไม่มีคนไข้อ่าที่อยู่ในระบบเนี่ยก็เพิ่มคนไข้คนไข้ใหม่เข้ามานะครับ อ่าผมกรอกข้อมูลเข้าให้หมด ผมก็กรอกข้อมูลอ่าคนไข้ไปนะครับ ชื่อนี้เบอร์ติดต่อนี้เบอร์ติดต่อฉุกเฉินมีแพ้อาหารแพ้ยาไหมหรือแพ้อะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าประวัติการรักษานะครับ ก็กดเพิ่มคนไข้เข้าไป อ่าก็จะขึ้นมาครับมีประวัติอ่าคนไข้คือคนนี้นะที่เราเพิ่มเข้าไป อายุเพศชายหมู่เลือดนะครับกดตรงลูกตาเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับข้อมูลนะครับ กดค้นหาตรงนี้ได้ครับเช่นนาย มาทำงานนะครับก็กด search ตรงนี้ได้ก็จะเจอครับแบบนี้เลย ก็จะมีดินสอครับตรงนี้กดแก้ไขได้ครับเช่น ชื่อนายมาทำงานรายวันครับก็เป็น นายทำงานรายปีแล้วกัน แล้วก็กดบันทึก เห็นไหมก็กดแก้ไขได้นะตรงนี้ก็จะเป็นนัดหมายนะครับแล้วก็ตารางรักษานะครับแล้วก็จะเป็นถังขยะ ต่อมานัดหมายนะครับนี่ขึ้นนัดหมายขึ้นมา หมอเนี่ยสามารถ เข้าไปที่คนไข้แบบไม่ต้องนัดหมายก็ได้นะครับหรือว่านัดหมายก็ได้นะครับ สมมติว่านัดหมาย ไปดูที่ปฏิทินก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับว่างเปล่า อันนี้เพิ่มการนัดหมายเข้าไปครับเลือกคนไข้ก่อนสมมติว่าชื่อในทำงานรายปี เลือกแพทย์ครับสมชายใจดีแล้วกัน สมมติว่านัดหมายวันนี้นะครับ นัดหมายวันนี้เวลา เที่ยง ตรวจรักษาทั่วไปครับหมายเหตุคือไม่มีกดเพิ่มนัดหมาย เห็นไหมก็มีการนัดหมายเข้ามาแล้ว พอเราไปที่หน้าจัดการคนไข้ครับ เมื่อกี้ในทำงานรายปีเนี่ยมีนัดหมายแล้วนะครับพอเราคลิกไปที่ดูนัดหมายครับก็จะขึ้นมาครับว่ามีนัดหมายเข้ามานะครับ หรือว่าไปที่หน้าแรกนะครับหน้าหลักของแอดมินเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนที่มีนัดหมายในวันนี้นะครับ อ่าขึ้นมาแบบนี้ ต่อมานะครับเราจะเข้าไปที่ อ่า user ของหมอนะครับ เมื่อมีคนนัดหมายเข้ามานะครับ อ๋อเห็นแล้วเนี่ยในทำงานรายปีนัดหมายครับ โทรมานัดหมาย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ อ่ะที่แอดที่หมอนะครับ โอเค เราจะเข้า user ของหมอนะครับ เข้ามาที่ user ของหมอ เขาตอนนี้ก็เข้ามาที่ user ของหมอนะครับ สมชายใจดีนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอ้าวนี่ไงมีนัดหมายเข้ามานะครับหนึ่งคนนะครับ คราวนี้หมอก็เข้ามาที่ตัวเวชทะเบียนนะครับ ก็จะเห็นคนไข้ของตัวเองเข้ามาครับ ตรงนี้ ก็คลิกเข้าไปดูก่อน อ่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงเวชทะเบียนตรงนี้ คราวนี้หมอก็ทำการกดแก้ไขตรงนี้ครับ อ่า ก็ทำการวินิจฉัยอาการปัจจุบันนะครับ การตรวจร่างกายนะครับ อ่า เข้ามา อ่า นี่ก็กรอกเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็กดบันทึก ตอนนี้ก็แก้ไขเวชทะเบียนเรียบร้อยนะครับ มาตรวจ อ่า เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมีหน้าตรงนี้ครับ การนัดหมายตรงนี้ครับ ตรวจรักษาเนี่ยรอการยืนยันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสถานะนะครับ คือจะให้หมอเป็นคนเปลี่ยนสถานะก็ได้ หรือว่าจะเป็นฟอนต์เจ้าหน้าที่ครับ เป็นคนเปลี่ยนก็ได้ครับ ก็กด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดอัปเดตเสร็จสิ้นครับ ไปที่หน้าแดชบอร์ดครับ ก็จะเห็นแล้วนะว่าตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ คราวนี้กลับไปที่หน้าแอดมิน โอเค กลับไปที่หน้าแอดมินนะครับ ไปที่นัดหมายนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่เวชทะเบียนนะครับ ก็เวชทะเบียนคนนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับ นี่ครับ ป่วยนะครับ ป่วยเล็กน้อยนะครับ ปกตินะครับ ทานยานะครับ จบไปแล้ว อันนี้ก็รายงานครับ ก็ขึ้นรายงานขึ้นมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบบริหารคลินิกแบบเล็กๆนะครับ แบบเล็กๆนะครับ บอกเลยว่าแบบเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนาตัวโค้ดนะครับอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมก็สามารถติดต่ออ่า Line @ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ